คุณแม่น้องเต๋อมาอยู่ซุ้มของ
เสี่ยแคท
เสี่ยแคทใช่ไหมพี่เต๋อ
ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเซียนกูรูระดับบิ๊กปรมาจารย์เรื่องควายเลยนะคะอันนี้ชื่ออะไรนะคะพี่แคท
<laughs> ชื่อทองเอกครับ
ทองเอกอันนี้คือเป็น ลูกของบิ๊กอุทัย
ทองเอก ลูกของบิ๊กอุทัยกับแม่ทอฝัน
กับทอฝัน ใช่โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะอันนี้นี่คือคุณแคทนี่เดินสายประกวดทุกจังหวัดเลยไหมคะพี่
ก็ไปทุกที่นะ
ทุกที่โซนภาคอีสานเหนือใต้อะไรเงี้ยไปหมดอันนี้คือมา
ไป ล่าสุดทองเอกปี 63ไม่งานกระบือแห่งชาตินะ
อ่า
ได้แกรนด์แชมป์ตัวนี้
โอ้ตัวนี้เหรอคะ
แกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติล่าสุด
แสดงว่าตัวนี้เดินสายประกวดบ่อยสิคะพี่
บ่อยครับตกรอบก็มีได้แชมป์ก็ต้อง
บ่อยแต่ <laughs> เนาะคนเรามันก็ต้องแบบว่า สมหวังแล้วไม่สมหวังเหมือนกันเนาะพี่เนาะโอ้ตกรอบเหมือนกันเหรอตกรอบนี่คือส่วนมากจะเข้าแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่ตกรอบหรอกครับคืออยู่อันดับที่สี่ที่ห้าอะไรเงี้ยแล้วคือค่อยๆแบบว่ามันก็เริ่มขึ้นมา
คือแบบ ก็ไม่ถือว่าไม่ตกค่ะคือแบบ อืม
สามสองหนึ่งตอนหลังล่าสุดก็มาแกรนด์แชมป์
อ๋อ แกรนด์แชมป์ที่ไหนอะคะพี่
ที่ขอนแก่นครับงานกระบือแห่งชาติ
อ๋อ
ถ้วยพระราชทาน
ล่าสุดหรือเปล่าคะหรือว่าล่าสุดเนาะเพราะว่าเพิ่งได้ข่าวมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโหทองเอกเชื่องมากเลยอะค่ะ
ล่าสุดล่าสุด ล่าสุด ใช่ใช่ ตุลานี่ครบสี่ปี
4 ปีแสดงว่าตัวนี้ก็คือเดินสายประกวดเป็นแบบระดับเซียนเลยสิคะตัวนี้
ก็ไปแล้วมีคนรู้จักเยอะเหมือนกันนะทองเอก
ไป อ๋อใช่แบบนี้ขนาดเต๋อยังรู้จักว่ารู้แบบว่ารู้รู้ลึกรู้จริงมากเลยอ่ะเขาเชื่องมากด้วยเลยค่ะคือแบบว่าอันนี้เราดูลักษณะของเขามากยังไงอะคะพี่ลักษณะของเขาอะไรยังไง
รู้ไหมลูก ลักษณะเด่นของทองเอกอะครับ
ค่ะ
วงเขาไหม
วงลักษณะเด่นของเขาเลยคือวงเขาเลยใช่ไหมคะพี่
วงเขา วงเขาหน้าตา
อืม
กระดูกแข้งขาอะไรประมาณนั้นนะแล้วพันธุกรรมพ่อแม่
กระดูก
เขาแกนแชมป์
ทั้งคู่เนาะบิ๊กอุทัยก็แบบว่า
ทั้งคู่ แล้วคือปู่ก็จะเป็นเงินอุทัย
โอ
ฮะ
้
ตาก็กล้วยหนองบัวลำพูตัวนี้
อ๋อ ทอฝัน
เลือดเลือดค่อนข้างจะดีเนาะ
ใช่ใช่ทอฝันเขาก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ทอฝันนี่ก็ระดับแบบโอ้โหได้รางวัลการันตีแบบว่าใช่ค่ะ
รางวัลตลอดแกนแชมป์ได้ครับค่าตัวแพง
เขาตัวแพงมากตัวนี้นี่คือตัวนี้นี่อยู่กับคุณแคทมานานยังคะตัวนี้
ทองเอกอยู่ผมตอน อยู่ได้สองปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าอืมสองปีกว่าก็เดินจับเดินสายประกวดอย่างเงี้ยเลยเหรอคะพี่
ครับ ก็เริ่มค่อยเลี้ยงดูพัฒนาการไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออันนี้เท่ากับว่าประมาณอายุเขาก็จริงประมาณ4 ปีกว่า
ตุลาในครบ4 ปีเลย
4 ปีเนาะโอ้ตัวเขาใหญ่มากเลยเขาสามารถเขายังโตได้อีกเนาะพี่เนาะ
โต
โต
น่าจะโตนะ
อืมโอ้โหดูขาพี่เต๋อ
อันนี้รุ่นอะไรอะครับ
เออ
พี่แคท
รุ่นกลาง
อ๋ออันนี้ส่งประกวดรุ่นอะไรนะคะพี่แคท
รุ่นฟันแท้1 ถึง 2คู่ครับทองเอกฟันสองคู่
อ๋อฟันสองคู่พี่เต๋อดูอุ้ยก็ดูเขายิ้มด้วยพี่เต๋อ <laughs> นี่นะคะระดับมาคุณแม่มาอยู่กับระดับปรมาจารย์เรื่องควายเลยนะคะแบบว่าเซียนมากเลยอ่ะ โอ้แสดงว่าคุณแคทนี่ก็มีแบบว่าเริ่มต้นเลี้ยงควายนี่มานานยังคะพี่แคท
เกือบ10 ปีไหม
10 ปี
ครับ
10 ปีก็คือ
ประมาณ 10 ปี
โอ้เท่ากับว่าคุณแคทช่วงประมาณ 20 กว่า
คือตอนแรกคือซื้อกะจะซื้อมาไว้ดูนะ
ๆอืม
ไว้ดูเล่น
ค่ะ
ตอนหลังพอไปงานประกวดที่อุบลก็เริ่มเห็นควายงาม
ก็เลยเริ่มเบนเข็มมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เราก็เริ่มดูในสนามแบบอยากได้อยากมีแล้วคือแบบว่า
อุ้ย
เราก็เริ่มพัฒนาซื้อแม่พันธุ์มาบีดเองมั่งอะไรมั่ง
แล้วตอนนั้นคุณแคทคือว่าเริ่มจุดเริ่มแรกของคุณแคทที่จะมาแบบสนใจแบบเรื่องควายอย่างเงี้ยจริงๆจังๆอะค่ะคืออะไรเป็นตัวจุดประกายของคุณแคทเลยอะคะ
คืออยากจะ มีไว้ดูแล้วก็แบบเอาไว้เล็มหญ้าหน้าบ้านนะเอาไว้ดู
อ๋อเอาไว้ดูแค่ลำหญ้านะ
จริงๆคิดไว้อย่างนั้นเลยตอนแรก
อ่าแล้วถ้าไปถึงแบบว่าจากการเรียน
ก็ไปงาน
ไปงาน
ประกวดแบบนี้
แล้วชอบ
ไปงานประกวดเห็นว่าพี่มันงามมันใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบ
สนใจ
อยากจะมีอยากอย่างนี้อยากจะพัฒนา
อ่า เออ
ประมาณนี้ครับ
เหรอ อ๋อก็คือจากการดูงานจากการประกวดอย่างเงี้ยต่างๆไปอย่างเงี้ยไปทั่วแล้วเราก็มาพัฒนา
ครับทีนี้เราก็ไปเที่ยวดูเราก็ซื้อแม่พันธุ์มาบีดเองมั่ง
อ๋อก็คือแล้วเรามีการเพาะแม่พันธุ์ของเราเองไหมคะ
มีครับ
อ๋อตอนเนี้ยเหรอคะตอนนี้คือแม่พันธุ์ของเราคือตัวไหนอะคะพี่คุณแคท
มี ก็ผมได้มาจากบ้านนาติ๊กนะเป็นหลัก
อ๋อนาติควายออก
บ้านนาติ๊ก มีอยู่สองแม่
อืม
แล้วก็ซื้อชั้นลูกที่แบบพัฒนามา
อืม
เลยเพื่อจะมาใส่นี้ ลูกที่แบบว่า6-7 เดือนที่แบบพ่อแม่เขาดีๆเราก็ซื้อมา
อืม
อีกประมาณปีสองปีที่ความคิดผมนะ
อ่าอ่า
อีกประมาณปีสองปีอาจจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดี
ตัว
ประมาณนั้นครับรอเวลานิดนึง
อ๋อ อ๋อก็คือเราจะเพาะจำหน่ายเองเลยใช่ไหมคะคุณแคทคือวางแผนอะไรอย่างนี้เลยอ๋อหนูก็ว่ามองเป็นการที่ดีนะคือแบบว่าคือแบบทำเองจำหน่ายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าเรา
<laughs> ครับ ครับ มันมีความสุขนะถ้าแบบลูกเราที่ออกจากคอกเราได้ไปเดิน
คน ใช่ อ่า อ่าอ่าเออ
นะไปดูโอ้ยมีความสุขมีความสุขมีความสุข
เห็นไหมเนี่ยหนูมานี่หนูแบบเหมือนหนูมือใหม่มากเลยแบบโอ้ควายแต่ละตัวแบบ
ตัวพรรษาของเพชรก้านรงค์ของน็อตอะพรรษาเกิดที่บ้านผมนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะเห็นคุณน็อตบอกอยู่เหมือนกันเออเห็นไหมเขาบอกโอ้คุณน็อตนี่นับถือคุณแคทมากเลยระดับปรมาจารย์วันนั้นไปสัมภาษณ์คุณน็อตมา
เนี่ยตอนนั้น เขาก็มีความ <laughs>